เรากลับมาดูประเด็นสาระกันต่อจากช่วงที่1นะครับในช่วงที่1ก็เป็นเรื่องของทุเรียนช่วงที่2นี้เราก็มาเริ่มจากพืชปัญหาหลักของเราอีกตัวนะครับนั่นก็คือมังคุดคือในส่วนของมังคุดนั้นก่อนอื่นครับประเมินสถานการณ์ให้ท่านเห็นภาพกันสักนิดหนึ่งคือตอนนี้มันก็มีข้อมูลออกมาแล้วนะครับในลักษณะที่ว่าผลผลิตโดยรวมของมังคุดทั้งในส่วนของ นักวิชาการทั้งในส่วนของราชการก็บอกว่าผลผลิตปีนี้จะออกมาอยู่ในราวประมาณสัก 23% หรือ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ ซึ่งก็อาจจะใกล้เคียงนะครับเพราะนั่นคือการประเมิน แต่ว่าถ้าเราจะพูดถึงจริงๆแล้วมังคุดในปีนี้ก็ถือว่าน้อยมาก แล้วถึงณเวลานี้ โอกาสของการออกดอกยังมีอยู่แต่ก็ต้องตอบว่าน้อยมากเช่นเดียวกันเพราะว่าไปดูเรื่องของการพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาและสถานีอุตุนิยมวิทยาจันทบุรีระบุว่าวันที่6วันที่7เนี่ยมันอาจจะมีพายุฝนอีกนั่นหมายความว่าใบหรือดอกถ้ามาก็มาถ้าไม่มาก็คือเป็นใบแน่นอน ทีนี้เราก็ต้องมาดูประเด็นครับว่าในส่วนของมังคุดเองนั้นก็จะมีรุ่นใหญ่ๆถ้าแยกออกมาให้เห็นก็แค่2รุ่นใหญ่ๆเท่านั้น รุ่นที่1ก็คือตอนนี้ผลโตแล้วออกดอกมาตั้งแต่ปลายพฤศจิกาต้นธันวาหลังจากนั้นตลอดเดือนธันวาคมทั้งเดือนก็ไม่ได้ออกดอกแล้วก็มาออกอีกครั้งหนึ่งเป็นรุ่นที่2คือเดือนมกราคมเดือนมกราคมตอนนี้ก็เป็นรุ่นติดผลนะครับเป็นผลขนาดเล็กขนาดเหรียญ5บาทที่กำลังหลุดกำลังร่วงกำลังสลัด ทั้งนี้เนื่องจากว่าเป็นประเด็นในเรื่องของปัญหา ส่วนรุ่นที่3ยังไม่มาครับ ก็ตามนัดหมายผมก็ยังเชื่อว่าเดือนมีนาคมยังมีโอกาสที่จะออกดอกแต่โอกาสของการออกดอกจะไม่ใช่ต้นใบแก่แล้วมันจะกลายเป็นต้นที่เป็นอายุใบ4เดือน คือใบเพสลาดติดแก่ซึ่งจะไม่พลาดแตกใบอ่อน ส่วนต้นใดก็ตามครับที่เป็นใบแก่ขณะนี้ภาวะที่กำลังเป็นปัญหาคือการแตกใบอ่อนอย่างต่อเนื่องแล้วก็กำลังแตกอย่างรุนแรงในขณะนี้ซึ่งถ้าต้นเหล่านั้นเราก็คงนำเรียนว่าเราก็ต้องบำรุงต่อไปเอาไว้เป็นฤดูการผลิตหน้า ส่วนบางสวนนะครับก็ถือว่าโชคดี ที่ได้ผลผลิตมาก ก็ถือว่าเป็นเม็ดเงินทีเดียวนะครับสำหรับในปีนี้ คือตัวเลขจริงๆเนี่ย ถ้าเราจะประมาณก็คงแค่พอประมาณเท่านั้นส่วนท่านที่จะมีผลผลิตออกมาหรือไม่ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมเองตอนนี้ก็ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อจะหา บทสรุปหาคำตอบคำแนะนำที่ถูกต้องจากการปฏิบัติจริงในแปลงพัฒนาคุณภาพระบบการผลิตมังคุดของเจียไทยส่วนสาเหตุของการไม่ออกดอกของมังคุดก็สรุปประเด็นได้เลยนะครับว่าสถานะของดินฟ้าอากาศมีความชื้นสูงมากถึงแม้ว่าจะมีความหนาวเย็นก็ตามแต่ความชื้นสัมผัสในอากาศนะครับ 85 88 75% ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในระดับ 75-80% ในทุกๆเช้าแล้ววันที่ 6 ที่ 7 นี้อาจจะขึ้นถึง 100% ก็ได้ถ้ามีฝนตกดังนั้นนี่คือปัญหาใหญ่ ที่เป็นปัญหาสำคัญของเราปีนี้เพราะปีนี้มีหนาวมีหนาวมีร้อนมีลมแต่ความร้อนนั้นน้อยมากครับ สิ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญก็คือเรื่องของความชื้นสัมผัสในอากาศนั่นเอง สิ่งที่เกิดเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกมากที่สุดก็คืออุณหภูมิในช่วงเช้า 17 18 19 20 องศาเซลเซียสแต่ความชื้นไปถึง 80% เพราะฉะนั้นความชื้นจึงสูงมาก พอสูงมากเนี่ยมันก็เลยเป็นการเบี่ยงเบนพฤติกรรมของต้น ที่สภาพต้นเนี่ยถ้าไม่ได้อายุไขจริงๆก็จะไม่ยอมออกดอก แล้วก็มาออกดอกที่มกราคมเป็น รุ่นที่สองถ้าจะพูดถึงรุ่นธรรมชาติคือรุ่นที่สองแต่ถ้าถามว่าเป็นรุ่นใหญ่ก็ต้องเป็นรุ่นที่หนึ่ง ซึ่งตรงนี้แหละครับจะเป็นบางสวน เป็นสวนสวนไป และส่วนใหญ่สรุปได้เลยว่าเป็นประเด็นต้นที่ไม่เคยแตกใบอ่อนมาเลย มีภาวะของใบที่เป็นใบแก่ มีสภาวะความเครียดจากการ อดน้ำ มีสภาวะของการสะสมความสมบูรณ์มายาวนาน ซึ่งมันกลายเป็นกับตลปัดแตกต่างกับสวนที่ดูแล ที่มีการให้น้ำอย่างดีดูแลปัจจัยอย่างดีปรากฏว่า สิ่งที่เป็นตัวที่บอกให้เราเห็นภาพคือ เราสังเกตว่าปีนี้ใบของมังคุดไม่ค่อยจะเข้าสู่ระยะใบแก่ได้เร็วขึ้น ทำท่าเหมือนจะแก่แต่ไม่แก่ เพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องไปดูข้อมูลในงานศึกษาวิจัยในปีที่ผ่านมาเราก็พบว่า ในปีที่ผ่านมาสภาวะฝนตกชุกใบที่ออกดอกได้ของมังคุดคือเดือนที่7กับเดือนที่8ในต้นที่ออกดอกได้ดีออกดอกได้ดกออกดอกได้มาก ปรากฏว่าเป็นใบแก่ในเดือนที่6 7และก็8อันนี้คือส่วนที่ออกดอกมากส่วนที่ออกดอกในระดับที่พอดี มีคุณภาพ ก็จะเป็นอายุใบที่ประมาณ5เดือน5เดือนก็คืออยู่ที่ประมาณ20สัปดาห์ มีที่ออกเร็วที่สุด และออกน้อยก็คือ16สัปดาห์ เป็นการออกดอกจากใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่ม เพราะฉะนั้นการออกดอกของในปีที่ผ่านมาจึงเอามาเป็นตัวตั้ง แต่มันมีความต่างกัน ก็คือใน การออกดอกของเมื่อปีที่แล้ว ออกดอกรุ่นใหญ่ที่เดือนมีนาคม ทั้งเดือน เพราะว่าเดือนมีนาคมนั้นเกิดสภาวะแล้ง แห้งแล้งอันเนื่องมาจากการเข้าสู่ฤดูร้อน ผลของการเป็นอากาศเช่นนี้ก็เลยทำให้มังคุดออกดอกได้มากเพราะฉะนั้น ผมจึงมีข้อสังเกตบางอย่างว่าถ้าในเดือนมีนาคมนี้มีอากาศร้อนแห้งแล้งเขาก็จะออกดอกได้แต่ถ้าเป็นฝนตกอย่างต่อเนื่องหรือมีความชื้นสูงเขาก็จะไม่ออกดอกส่วนที่จะออกดอกก็จะกลายเป็นใบอ่อนทั้งหมด ซึ่งนั่นหมายความว่าผลผลิตของเราจะน้อยมากไม่ได้เป็นไปดังที่ทางตัวเลขที่แสดงออกมาทั้งในราชการนะครับหรือในเอกชนที่ได้สรุปไว้ เพราะฉะนั้นผมจึงย้ำว่าภาวะเช่นนี้เนี่ยน้ำต้องให้แต่ต้องให้ดีๆให้แม่นๆอย่าให้พลาดแตกใบอ่อนซะก่อนเราก็ยังมีโอกาสออกดอกได้อันนี้คือคำตอบที่เป็นคำตอบข้อที่หนึ่ง ซึ่งก็พอสรุปได้แค่ว่า ประเด็นเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ วันเวลาของการออกดอกของมังคุดนั้นต้องเลื่อนออกไปจาก 15 สัปดาห์เป็น 20 สัปดาห์หรือบางครั้งอาจจะเป็นถึง 24 สัปดาห์ นั่นก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมผลผลิตของเราจึงออกมาน้อย ทีนี้ก็ต้องมาดูต่อว่าแล้วผลผลิตที่ออกมาน้อยออกมาแล้วเนี่ยเราจะต้องถนอมดูแลให้ดีที่สุดเพื่อให้บรรลุเป้าหมายถึงการเก็บเกี่ยว ในการเก็บเกี่ยวนั้นเราก็มุ่งไปในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพมังคุดผลโตเกินกว่า 80 กรัมลูกใหญ่ผิวใสหูเขียวไม่มีตำหนิไม่มีร่องรอยของ การทำลายของศัตรูพืชก็ว่ากันไป ร่องรอยส่วนใหญ่ก็คืออาการขี้กากซึ่งเกิดจากเพลี้ยไฟนะครับประเด็นขนาดก็ต้องมาจากคุณภาพ ของการความสมบูรณ์ซึ่งผมย้ำแล้วว่า คุณภาพทั้งภายในและภายนอก การป้องกันผลแตกผลร่วงยางไหลไส้เหลือง ต้องมาจากรากฐานคือใบ เพราะฉะนั้นในสูตรสำเร็จของการทำมังคุดคุณภาพก็คือเมื่อหลังจากได้ดอกต้องสร้างใบขึ้นมาทันทีแล้วใบนี้ก็จะเป็นตัวปกป้องคุ้มครองทั้งช่วยพรางแสงทั้งช่วยพรางศัตรูพืชทั้งทำให้มังคุดดอกผลโต มังคุดจะผลโตได้ก็ต้องมาจากดอกที่โต แต่นี้ในความเข้าใจของท่านเนี่ยถ้ามังคุดออกดอกแล้วไปแตกใบอ่อนดอกมันไม่โตอันนั้นไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะครับมันคนละส่วนกัน กรณีของการออกดอกในยอดหนึ่ง แล้วแตกใบอ่อนยอดด้านนอกเพราะปีนี้ท่านไปดูได้เลยครับว่ามังคุดที่ออกดอกส่วนใหญ่จะเป็นใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่ม ส่วนการแตกใบอ่อนเป็นการแตกใบอ่อนจากยอดที่อยู่ด้านนอก เพราะฉะนั้น ส่วนของขณะนี้เนี่ยจึงกลายเป็นว่าสวนที่ประสบความสำเร็จก็คือได้ดอกติดผลและก็ได้ใบ หลายท่านก็ไปมองประเด็นอันตรายที่เกิดขึ้นว่าถ้ามังคุดแตกใบอ่อนผลจะร่วง ซึ่งความจริงแล้ว เป็นความเข้าใจผิด ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าณเวลานี้อาการผลร่วงของมังคุดกำลังเป็นปัญหาในหลากหลายสวน ในอาการหลากหลายสวนนั้นก็เป็นคำตอบว่าทำไม มังคุดจึงต้องร่วงคำตอบก็คือเป็นไปตามธรรมชาติของมังคุด มังคุดเมื่อมีอายุบานอยู่แล้วตั้งแต่ 25-30 วันเขาจะมีการสลัดผล ในการสลัดผลของเขานั้น ถือว่าเป็นนกลไกตามธรรมชาติถ้า เขาดกเกินไป นั่นเป็นประเด็นหนึ่งนะครับถ้าเขาดกเกินไปเขาจะร่วง เพราะอะไรเพราะว่าเขาดกจนกระทั่งเขารู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูได้เขาก็จะสลัดทิ้ง อันนั้นคือเหตุผลที่หนึ่งส่วนเหตุผลที่สองท่านก็จะเถียงในใจหรือคัดค้านในใจว่าก็ของเราไม่ดก พอของเราไม่ดกเนี่ยมันแตกใบอ่อน แสดงว่าในส่วนของพฤติกรรมของมังคุดมีอีกลักษณะหนึ่งถ้าต้นแม่มีความสุข อาหารดี อากาศดีน้ำดี มีความสมบูรณ์ดีเขาจะสลัดลูกทิ้ง เขาจะสลัดลูกทิ้งทันทีไม่จำเป็นที่จะต้องขยายพันธุ์ อันนี้เป็นพฤติกรรมของมังคุดเพราะฉะนั้นสองหลักการตรงนี้เราต้องมายืนอยู่ตรงจุดกลาง ก็คือว่า ผลผลิตถ้ามีน้อย แล้วเกิดภาวะในช่วงจังหวะเขาบาน 25-30 วันมีอาการสลัดผลเราต้องสร้างพฤติกรรมให้เกิดความลำบากคือหยุดน้ำนะครับต้องหยุดน้ำแล้วก็ใช้ฮอร์โมนตัว NAA นะครับ NAA ก็คืออย่างเช่นตัว ออกซินในอัตรา 30-50 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรบวกสารจับใบฉีดไปที่ผลโดยตรง หยุดน้ำเป็นขั้นตอนที่1ใช้ออกซินพ่นไปที่ผลเป็นขั้นตอนที่2พ่นไปแล้วอีก3วันตามผลถ้ายังไม่ได้ หยุดการดังใจเราก็ซ้ำครั้งที่2เพราะฉะนั้นเราจะหยุดน้ำ1สัปดาห์แล้วพ่นออกซิน2ครั้ง อันนี้คือการสร้างปฏิกิริยาภายในต้นให้เขารู้ว่าลำบากเขาจะหยุดร่วง ส่วนที่2ครับท่านอาจจะไปเจอกรณีมังคุดมันไม่ได้บานถึง20วันเลยเนี่ยมันบานแค่ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เองมันร่วงละ ผลก็อยู่ขนาดประมาณสักเหรียญ5บาทเหรียญสลึงก็มี2บาทก็มี ทำไมมันร่วงมากคำตอบคือไปสังเกตครับปีนี้ ผลอ่อนของมังคุดที่ร่วงเหล่านี้มักจะเป็นผลที่เกิดจากกิ่งย่อยที่อยู่ภายใน ลักษณะใบก็ไม่ค่อยจะดีใบก็จะน้อยเกิดจากกิ่งแขนงภายในแล้วตอนดอกบานก็เป็นดอกที่ซีด กลีบดอกซีดออกชมพูอมเหลือง พอคั้นบานเสร็จติดผลใหม่ๆก็จะเป็นผลสีแดง ไอ้ผลสีแดงเหล่านี้ก็คือความเครียดที่หนัก นั่นหมายความว่าผลเหล่านี้จะร่วงเร็วภายในระยะเวลา 1-2 สัปดาห์หลังจากดอกบานเขาก็สลัดละ ดังนั้นจึงมีอาการสลัดอยู่เช่นนี้ส่วนกรณีการสลัดอันนี้เนี่ยมันก็จะเกิดกับกิ่งย่อยๆที่อยู่แขนงภายในเท่านั้นส่วนถ้าเป็นกิ่งหลักเป็นใบหลักเป็นผลดอกหลักที่มีดอกโตใบสมบูรณ์ดีจะไม่เป็นประเด็นปัญหาสิ่งที่เรากำลังนำเสนอนี้ก็คือข้อมูลที่ได้จากการสำรวจข้อมูลจริงๆในพื้นที่ในแปลงปลูกเพราะว่าเรามีแปลงศึกษาวิจัยอยู่ ผมอยากให้ท่านเข้าใจตรงนี้นะครับว่านี่คือประเด็นเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ย วิธีแก้ คือ เราก็ต้องปฏิบัติดูแลไปตามภาวะปกติท่านจะต้องเป็นผู้ไปตรวจให้ชัดเจนว่าที่มันร่วงเนี่ยส่วนใหญ่มันร่วงจากตรงจุดไหนถ้าร่วงจากยอดที่สมบูรณ์ คือแสดงว่าผลผลิตไม่มาก แล้วมีสภาวะน้ำดีอาหารดีอากาศดีใส่ปุ๋ยเข้าไปหนักเราต้องหยุดน้ำแล้วก็พ่นตัวออกซินคือ NAA ที่ผล2 ครั้งภายใน1สัปดาห์นี้ ส่วนกรณีถ้ามันเป็นการล่วงจากผลขนาดเล็กจากดอกแดงจากผลแดงที่อยู่ภายในอันนี้เราก็คงให้ความสมบูรณ์ดูแลตามภาวะปกติ คือถ้ามีการแตกใบอ่อนก็บำรุงใบ ถ้ามีในส่วนของไม่แตก แล้วดอกยังไม่พอเราก็คงต้องดูแลดึงผลผลิตต่อไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะสรุปให้ฟังในขณะนี้ เรามาดูพืชเศรษฐกิจที่ถือว่ายังเป็นส่วนของรายได้ที่สำคัญนะครับนั่นก็คือลำไย ผมฝากแค่ประเด็นว่าสถานะอากาศขณะนี้เนี่ย เราคงต้องให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าพอฝนตกหนักในบางพื้นที่ลำไยก็จะแตกพอหลังจากแตกแล้วเข้าสู่ฤดูร้อนก็จะเป็นโรคผลเน่า ซึ่งนั่นหมายความว่าท่านต้องใช้สารเคมีในการปกป้องคุ้มครองเชื้อราแต่ว่าเชื้อรานั้น จะเป็นส่วนหนึ่งที่มาภายหลังแต่วันนี้เนี่ยผลแตก เพราะฉะนั้นโฟแมกแคลเซียมบอลอน400โมฟลุตนะครับหรือแคลเซียม 40% เนี่ยจะเป็นตัวหลัก โดยเราจะต้องใช้ยูเรียเป็นตัวนำ ในกรณีถ้าหากว่าท่านต้องการใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อรา เราก็ต้องใส่ซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตเข้าไปอีก100 ซีซีเขาจะไปช่วยให้โมฟลุตหรือโมโนแคลทำงานดีขึ้น แล้วก็แคลเซียมจะทำให้เปลือกไม่แตกขั้วเหนียว เสร็จแล้วตัวซุปเปอร์ดีเนี่ยนอกจากไปเสริมแคลเซียมยังมาเสริมเชื้อราอีกจะเป็นพาบินนะครับจะเป็นเบลคุดบวกไพลิซานบวกคาเบนดาซิม ท่านใช้ได้ทั้งสิ้น ตัว ซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตจะไปเก็บไนโตรเจนทำให้ไนโตรเจนเหล่านั้นไม่อยู่ในรูปของไนเตรตเมื่อไม่อยู่ในรูปของไนเตรตก็ไม่มีอาหารของเชื้อราเชื้อราก็จะถูกทำลาย กรณีที่2การฉีดพวกนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นไปได้ท่านฉีดในช่วงบ่ายก็จะคุมเชื้อราแต่ถ้าจะฉีดอาหารบำรุงเราต้องฉีดช่วงเช้าเพราะฉะนั้นจะไปแยกพ่นไม่ไหวครับท่านก็เอาซุปเปอร์ดีหรือดีในเอาตัวซุปเปอร์แอคชั่นไปกวนกับสารกำจัดเชื้อราถ้ามันเป็นผงก็ใส่น้ำแล้วก็เอามาผสมแล้วก็พ่นทีเดียวน่าจะมีส่วนสำคัญ เพราะว่าในกรณีของเชื้อราเนี่ยมันจะมีผลกดทับ จากความอับความทึบการเบียดเสียด เราก็ต้องแก้ไขตรงนี้เพราะเราได้ราคาแล้วที่ดีมากๆกันนะครับเราก็ต้องบำรุงดูแลต่อไป ส่วนของเงาะนะครับก็คงไม่มีประเด็นปัญหาอะไรทั้งสิ้นเรื่องการตลาดเพียงแต่เราก็เพิ่มคุณภาพเงาะเป็นพืชที่ต้องการไนโตรเจนสูง การใส่ปุ๋ยเนี่ยบางครั้งแค่สูตรเสมอเนี่ยอาจจะยังไม่พอนะครับใช้ยูเรียเสริมเข้าไป TK ซอย5เซอร์คอน ท่านที่มีอาหารเสริมทางดินมีปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพอะไรท่านใส่ได้ทั้งนั้นเพราะต้องการให้เขาเปลือกหนาทำให้เขาขนสวยการเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็เงาะเป็นพืชที่ตอบสนองต่อปัจจัยทางใบ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยดูโอโกปุ๋ยชาลีปุ๋ยมามีโกลนะครับ หรือจะเป็นปุ๋ยของ ตัวชาลี SQM ประเทศไทยจำกัดท่านใช้ได้ทั้งสิ้นเพื่อที่ไปส่งเสริมและสนับสนุนการเจริญเติบโตของผลเงาะ เรื่องการตลาดไม่มีปัญหา อยู่ที่ท่านจะพัฒนาคุณภาพขนาดน้ำหนักได้อย่างไรเท่านั้นจากในส่วนของเงาะนะครับก็มาดูเรื่องของลองกองหลายท่านก็บอกว่าอาจารย์ ทำไมไม่ค่อยพูดเรื่องลองกองเลยคือวันนี้เนี่ยปัญหาของท่านก็คือ เรายังไม่ได้ดอกเลยสาเหตุที่ไม่ได้ดอกก็คือช่วงระยะออกดอกเนี่ย เขามีฝนตกแล้วก็แตกใบอ่อนแล้ววันนี้ลองกองของเรานั้นก็อยู่ในระยะใบเริ่มจะ เข้าสู่เพสลาดละ คือกำลังจะแก่ถือยังไม่แก่ก็ตามนะครับคำถามก็คือว่า มันไม่มีดอกเลยแล้วจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรทำสารได้หรือไม่ผมก็ตอบได้ว่าทำได้แน่นอนนะครับสำหรับกรณีของลองกอง วิธีการนั้นขอให้ท่านไปสำรวจใหม่ ว่าใบของลองกองของท่านนั้นอยู่ในระยะใบอ่อน ถึงเพสลาดยังมีใบอ่อนใบยังเขียวใสอยู่ เราก็จะใช้ตัวทวาย 25% ในอัตรา1ลิตรต่อน้ำ200ลิตร1ลิตรเลยนะครับเพราะลองกองนี่จะเอาไปสู่เท่าทุเรียนไม่ได้ต้องเข้มข้นกว่าทุเรียน เอามากวนกับเหล้าขาว ขวดเล็กเล็กๆเนี่ยนะครับ 45 ดีกรี 40 ดีกรีเนี่ยสักขวดเล็ก แล้วก็เอาไปละลายในน้ำ200 ลิตรแล้วก็ใส่สารจับใบ แล้วก็นำไปพ่นใบลองกอง หลังจากพ่นใบลองกองแล้วก็พ่น สูตรสะสมต่อไป สูตรสะสมก็เป็นเรื่องของปุ๋ยเรื่องของแคลเซียมเรื่องของโบรอนเรื่องของแมกนีเซียมเรื่องของกรดอะมิโน อามานีอะมิโนซานร้อยต่างๆ amino acid ต่างๆดำเนินการไปเราจะได้ดอกอยู่ในราวประมาณเดือนเมษายน นี่คือขั้นตอนวิธีที่หนึ่งถ้า ลองกองของท่านเป็นใบอ่อนติดเพสลาด ส่วนกรณีวิธีอื่น ราดทางดินได้ไหมไม่ได้ครับไม่ทัน ผมเรียนนะครับว่าราดทางดินเนี่ยจริงๆเนี่ยได้แต่มันไม่ทันเวลาเพราะสิ่งที่เรากำลังต้องการคือการทำลองกองให้ออกดอกในเดือนเมษาเพื่อที่จะไปเก็บเกี่ยวผลผลิตในชุดศาสตร์จีนคือเดือนสิงหาคม เพราะนั้นทางใบ ถ้าไม่ทำทางใบล่ะ มันก็เหลืออีกวิธีหนึ่งก็คือการ inject เข้าต้น การ inject เข้าต้นก็คือใช้ฟรีมาเพียวๆนะครับ ในฟรีมาเนี่ยใน1เข็ม เราก็ร่วมกับอะโทนิก ใน1เข็มของฟรีมาก็ใช้20 ซีซีอะโทนิกก็2 ซีซีก็คือ100คือ10 ต่อ 1กันว่ากันอย่างนั้นนะครับ ฟรีมา1ลิตรก็คืออะโทนิก100 ซีซี แล้วก็ inject เข้าไป การ inject นั้นท่านก็ inject สูงก็ได้นะครับไม่ต้องไปนั่งเก็บพื้นเพราะมันจะเป็นรูเปิดธรรมชาติ วิธีนี้จะทำให้เราทันเวลาเหตุการณ์การ inject เข้าไปนั้นก็จะทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในได้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเราก็พ่นสะสมไม่พ่นสะสมเพราะว่าการ inject นั้นต้องเป็นใบแก่อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องพ่นอะไร รอ พอถึงเวลาที่เหมาะสม เราเริ่มเห็นตุ่มตาขาว เราก็จะไปเปิดตาดอกด้วยสูตรเดิมครับโพแทสเซียมไนเตรต 13046 สาหร่ายอะมิโนอะโทนิกคอไพรีฟอร์ดตามสูตรสำเร็จตรงนี้ก็จะประสบความสำเร็จได้ นี่คือคำตอบสำหรับในส่วนของลองกอง ส่วนกรณีของลองกอง ที่ท่าน เห็นการพัฒนาแล้วการติดผลวันนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงผ่านมาก็คือดอกบานแต่ใบไม่แก่คือใบไม่แก่เนี่ยมีผลต่อการเป็นกระซ้าหรือการหลุดร่วงของผลอ่อนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็แยกงานออกว่าส่วนทางใบเร่งให้แก่ ส่วนที่ผล ส่วนที่ดอกหรือผลอ่อนนะเราก็บำรุงตามภาวะปกติ ทีนี้มาดูกันในส่วนของพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือกล้วยไข่ ผมยังคงย้ำและก็นำเรียนว่าภาวะอย่างนี้ ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าปีใดก็ตามที่ผลผลิตมังคุดน้อย ราคาเงาะก็จะดี ราคากล้วยไข่ก็จะแพงโดยเฉพาะกล้วยอ้วนหรือกล้วยตลาดภายในเพราะลดลงมาซื้อแล้วมังคุดไม่มี กล้วยก็จะแพง ไม่ใช่แค่นั้น ในปี 2561 ถึง2ปี 562 เนี่ยภาวะประเทศไทยจะเป็นภาวะของลานีญา 100% นั่นหมายถึงว่าแหล่งปลูกกล้วยไข่ในประเทศไทยตั้งแต่ภาคเหนือ ลงมาจนถึงที่ท่าที่ราบลุ่มภาคกลางหนองเสือดังสุดแถวปทุมทุ่งรังสิตต่างๆก็จะเกิดสภาวะภัยธรรมชาติแหล่งปลูกกล้วยไข่จะเสียหายจะทำให้กล้วยไข่ในภาคตะวันออกของเราโดดเด่นเพราะฉะนั้นวันนี้กล้วยไข่อยู่ที่30กว่าบาทสำหรับกล้วยกองกล้วยตลาดกล้วยอ้วนก็จะอยู่ที่6บาทแต่ว่าถ้าถึงเวลาปีหน้ามันจะไม่ใช่อยู่ที่ราคานี้นะครับ เพราะฉะนั้นจึงฝากว่ายังอีกเป็นหนึ่งทางเลือกเราก็อย่าไปลืมพืชเศรษฐกิจพืชรายได้เสริมที่สำคัญ ผมแนะนำมาตลอดนะครับการปลูกกล้วยตอก็จะเป็นการเหมือนกับ ลงทุนครั้งใหญ่ได้ผลคุ้มค่าในระยะเวลาอันสั้น แต่ถ้าเราจะเลือกปลูกกล้วยแบบสบายๆคือปลูกหน่อลูกเราก็ต้องใช้กรอบระยะเวลา เมื่อวานนี้ก็ได้นำเสนอข้อมูลไปแล้วแต่ขอย้ำว่า สถานะของราคากล้วยเนี่ยคืออยู่ที่ 30-40 บาทแกนกลางในระดับตลอดทั้งปี เราอยู่ได้แน่นอนครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะมุ่งหวังในเรื่องของราคาที่สูงสุด นั่นก็คือช่วงเทศกาลปีหน้ามีโอกาสที่จะได้รับเช่นเดียวกัน เลือกดูเวลาวันนี้เวลาของเราหมดลงคงต้องติดตามและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ